นิทานสามสหายวันนี้ขอเสนอเรื่อง ชายผู้ปลูกต้นไม้ทุกวัน ในวันธรรมดาที่ฟ้ายังมีแสงแดดส่องสว่างและความมุ่งมั่น บนเกาะมาจูลีซึ่งอยู่กลางแม่น้ำใหญ่ มีชายหนุ่มชื่อว่าจาดัฟโมไลปาเยง ที่อาศัยอยู่กับครอบครัวในเกาะที่เคยเขียวขจีและเต็มไปด้วยต้นไม้ สัตว์ป่า และเสียงนกร้อง แต่วันหนึ่งเกาะที่เขารักกลับเริ่มเปลี่ยนแปลงไป เพราะภัยน้ำท่วมและภัยแล้งที่ทำให้เหล่าต้นไม้ตายลง สัตว์ป่าต่างพากันหนีตาย และเกาะที่เคยสดชื่นก็กลายเป็นทะเลทรายที่แห้งแล้ง จาดัฟมองดูความเปลี่ยนแปลงนี้ด้วยความเศร้าใจและคิดว่า ถ้าปล่อยไว้เป็นแบบนี้ เกาะที่แสนสวยงามของเราคงหายไป เขาตัดสินใจที่จะทำสิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครคาดคิด นั่นคือการปลูกต้นไม้วันละต้นเพื่อฟื้นคืนป่า เติบโตนะเจ้าต้นไม้เล็กๆ เธอจะช่วยให้โลกนี้เขียวขจี และปกป้องเกาะของเราจากน้ำท่วมและภัยแล้งได้ ต้นไม้เล็กๆ ขยับใบอย่างอ่อนโยนแล้วตอบจาดัฟว่า ขอบคุณที่ปลูกฉันขึ้นมา ฉันจะช่วยดื่มน้ำที่มากเกินไปจากดิน ไม่ให้น้ำท่วมทำลายบ้านของพวกเราอีกต่อไป จาดัฟยิ้ม และเขารู้ว่าในอนาคตต้นไม้เหล่านี้จะช่วยเกาะของเขาไว้ เวลาผ่านไปต้นไม้ที่จาดัฟปลูกเริ่มโตขึ้น และเขาก็ยังมุ่งมั่นที่จะปลูกต้นไม้ใหม่ทุกๆวัน จนวันหนึ่งฝนตกหนักมาก แต่น่าแปลกใจที่น้ำไม่ท่วมเหมือนแต่ก่อน หลังฝนหยุดนกตัวหนึ่งบินมาเกาะที่กิ่งไม้แล้วพูดว่า ขอบคุณนะจาดัฟ ต้นไม้เหล่านี้ช่วยดูดซับน้ำฝน ทำให้น้ำไม่ท่วมบ้านของเราอีกแล้ว จาดัฟยิ้มให้กับนกและหันไปพูดกับต้นไม้ว่า ขอบคุณนะต้นไม้ที่พวกเธอไม่เพียงช่วยปกป้องเกาะจากน้ำท่วม แต่ยังช่วยชีวิตสัตว์เหล่านี้และทำให้อากาศเย็นสบายขึ้น ต้นไม้ในป่าพูดขึ้นด้วยเสียงกังวานว่า ถูกแล้วจาดัฟ เราไม่เพียงช่วยกักน้ำไว้ในดิน แต่เรายังสร้างอากาศบริสุทธิ์อีกด้วย การปลูกต้นไม้ทำให้อากาศที่แย่จากมลพิษสะอาดขึ้น ทำให้ทุกชีวิตที่นี่หายใจได้อย่างสดชื่น เด็กๆในหมู่บ้านเข้ามาถามจาดัฟด้วยความสนใจ ต้นไม้ช่วยให้อากาศสะอาดและป้องกันน้ำท่วมได้จริงหรอคะ จาดัฟยิ้มแล้วพยักหน้า ใช่จ้ะ ถ้าเราช่วยกันปลูกต้นไม้ให้มากพอ ต้นไม้ก็จะช่วยให้ความร่มเย็น ช่วยให้เราปลอดภัยจากน้ำท่วม ภัยแล้ง และให้อากาศที่ดีในการหายใจด้วยนะ นกตัวเดิมที่ฟังอยู่พูดขึ้นว่า ถ้าไม่มีต้นไม้ น้ำจะไหลท่วมทำให้สัตว์อย่างเราต้องหนีไปที่อื่น อากาศก็จะร้อนขึ้นจนเราอยู่ไม่ได้ ขอบคุณจาดัฟที่ปลูกต้นไม้คืนให้ป่าของเรา และในมุมหนึ่ง ใต้ร่มไม้ใหญ่ เสือตัวหนึ่งได้ออกมาแล้วพูดว่า ขอบคุณนะจาดาฟ ข้ากลับมาที่นี่ได้อีกครั้งเพราะป่าของท่าน ข้าจะอยู่ที่นี่และเฝ้าปกป้องป่าผืนนี้ จากนั้นช้างก็เดินเข้ามาพร้อมกับพูดว่า เราเคยหนีไปเพราะไม่มีอาหารและน้ำ ขอบคุณจาดับที่ทำให้ป่าแห่งนี้กลับมามีชีวิต เราจะไม่ลืมความกรุณาของท่านเลย จาดับยิ้มอย่างมีความสุข ไม่ต้องขอบคุณหรอก ป่านี้เป็นของทุกคน พวกเราอยู่ได้เพราะป่า และป่าก็อยู่ได้เพราะพวกเราเช่นกัน จากนั้นต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในป่าพูดขึ้นมาเสียงเบาแต่กังวาน ขอบคุณจาดัฟที่ไม่เคยหยุดปลูกต้นไม้ และฉันอยากให้ทุกคนได้ลองคิดดูว่าป่าแห่งนี้เติบโตขึ้นได้ก็เพราะมือของจาดัฟ และถ้าวันนี้เราทุกคนช่วยกันลงมือปลูกต้นไม้ให้มากขึ้น ทั้งความร่มเย็น อากาศดีๆ สิ่งมีชีวิตในป่า และการป้องกันน้ำท่วม และภัยแล้งด้วยวิธีธรรมชาติจากต้นไม้ จะดีต่อชีวิตพวกเราขึ้นอีกแค่ไหน เวลาผ่านไปอีกหลายปี ต้นไม้ของจาดัฟเริ่มเติบโตอย่างแข็งแรง ป่าที่แห้งแล้งเริ่มเขียวขจีขึ้นอีกครั้ง สัตว์ป่าอื่นๆก็เริ่มกลับมาอยู่และอาศัยที่ป่าแห่งนี้มากขึ้น จาดัฟรู้สึกดีใจมาก เขาไม่เคยหยุดปลูกต้นไม้เลยแม้แต่วันเดียว และเด็กๆในหมู่บ้านต่างก็ถามจาดัฟว่า คุณลุงปลูกต้นไม้ทุกวันไม่เหนื่อยหรอครับ จาดัฟยิ้มและตอบว่า ต้นไม้พวกนี้ก็เคยเป็นต้นไม้เล็กๆ สูงเท่าหนูนี่แหละ การปลูกต้นไม้วันละต้นมันไม่ยากเลย แต่สิ่งที่มนุษย์อย่างเราได้รับกลับมาจากต้นไม้ ช่างมีคุณค่ามหาศาล และถ้าเราช่วยกันลงมือปลูกต้นไม้ทุกวัน ต้นไม้เล็กๆของเราก็จะกลายเป็นป่าใหญ่ได้นะ เด็กๆทุกคนชื่นชมจาดัฟ และได้เห็นคุณค่าจากการปลูกต้นไม้ พวกเขาช่วยกันปลูกต้นไม้เล็กๆในบ้านของตน ขยายไปใกล้ๆบ้านรวมไปถึงหมู่บ้านด้วย โดยมีจาดัฟเป็นตัวอย่างที่ดีของความพยายามและความรักในธรรมชาติ นับจากนั้นเป็นต้นมา ป่าของจาดัฟก็กลายเป็นป่าใหญ่บนเกาะมาจูลี ที่ชื่อว่าป่าโมไล และกลายเป็นบ้านของสัตว์ป่าและพืชพันธุ์นานาชนิด ป่าแห่งนี้จะคงอยู่ไปอีกยาวนาน เพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้และเห็นคุณค่าของธรรมชาติ จาดัฟยังคงปลูกต้นไม้ทุกวัน แม้ว่าเขาจะมีอายุมากขึ้น แต่เขาไม่เคยหยุด เพราะเขารู้ว่าต้นไม้แต่ละต้นที่เขาปลูกจะช่วยให้โลกนี้น่าอยู่ยิ่งขึ้น ขอขอบคุณเรื่องราวชีวิตของคุณจาดัฟโมไลปาเยง ชาวอินเดียผู้ปลูกต้นไม้ทุกวันตั้งแต่อายุ สิบหก เป็นเวลากว่า สี่สิบ ปีแล้วนะคะ จนช่วยพลิกฟื้นผืนทรายที่แห้งแล้ง ให้กลายเป็นผืนป่าขนาด สามพันสี่ร้อย ไร่ ที่เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างนิทานเรื่องนี้ นิทานสามสหายวันนี้จบแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบ ถ้าชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสามสหายด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ